ครับ มานี่ออกมาถนนใหญ่ครับลอดสะพานลอยโอ้มีทางด่วนครับ เอาสิไปเขาทาง หน้าประตูเมืองกุสินาราครับ โอ้มีหัดผู้ว่างหัน นี่ครับมาท่องเมืองยามคืนก็สิเป็นประมาณนี้ครับ มื้อนี้เป็นถือว่า เป็นมื้อที่ชาวอินเดียออกมา เล่นมาสนุกกันครับมื้อนี้ โอ้เต็มถนนหมดครับน้ำตลาด ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันมื้อนี้ ระหว่างทางกะ ประดับไฟครับ ไต่เทียนหน้าบ้านทุกหลังคาทุกเฮือน น้ำร้านค้าร้านขาย น้ำห้างเล็กห้างน้อย ร้านค้าร้านขายห้างเล็กห้างน้อยก็สิมีการ ใจเทียนจุดเทียนกัน มื้อนี้ โอ้ บุดดาพอส แม่นหยังเนาะหมด นี่เขาขี่รถสามล้อครับ ขี่รถสามล้อชมเมือง ขี่รถสามล้อชมเมือง
ที่นี่ก็ ยังอยู่ในช่วง การเดินทาง ท่องเที่ยว ในยามราตรี
ของลาตี
ครับมาฮอดสามแยก
โอ้มาหอดประตูเมืองครับ
ประตูโค้ง ประตูเมืองกุสินาราครับเราจะเข้าสู่
นี่สัญลักษณ์ครับพระพุทธรูป
เมืองกุสินารานะครับ มีพระพุทธรูปประตูใหญ่นะครับ
นี่ประตูใหญ่
ประตูใหญ่ประตูโค้ง
โอ้
Welcome to กุสินารา
นี่ครับ
ครับ
ข้างหน้า
อันนี้ก็ถือว่าเข้า ถนนบ้านเฮาแล้วครับบัด
ข้างหน้าก็เป็นศาลาวโนทยานครับสถานที่ปรินิพพาน
ถนนบ้านเฮา
ขี่อ้อม
จากนี้ก็ ตรงนี้คือว่าสามแยกประตูเมืองว่าซั่น เอิ้นว่าสามแยกประตูเมือง เอามาฮอดสามแยกประตูเมืองแล้วก็เรียบร้อย การไป ต่าง จากแสงสีเสียงเข้าสู่ความสงบนะครับแต่ว่าก็ยังมีการ ฟังเรียก ตามร้านค้าตามหน้าบ้าน ตามสถานที่ต่างๆ แต่ว่าสิเห็นความแตกต่างจาก
โอ้พ่อใหญ่อันนี้ติ
เห็นความแตกต่างจากในตัวเมือง ครับคือความพลุกพล่านของผู้คน
ต้องลง
ความพลุกพล่านของร้านค้า คนและร้านค้า ก็มีความ บ้านแตกต่าง อันนี้อยู่ในความสงบเรียบร้อย เห็นไหมครับจุดเทียนหน้าบ้าน แต่ละเฮียนแต่ละเฮียน จุดประทีปเทียน บางเฮียนก็ทั้งจุดประทีปทั้ง เปิดไฟ ครับ แต่งต่างๆ
งามแต่
ความสวยงามนะครับ ว่ามือนี่เป็นเทวาไลย เทวาไลยก็ยิงนะครับเพราะว่าคนที่เขามาบูชา คนที่เขามา เขาจะถวายประทีปเนาะประทีปก็มีแบบน้ำมันนะ มีไฟน้ำมัน คนเขามาบูชาเทวาไลย
เทวาลัยผู้ใด
เทวาไลยเขา
คือใหญ่แท้
พระแม่ต่างๆ แต่ละแห่งที่มี บูชาสถาน บูชาสถานแต่เห็นเทวาลัยก็ได้แม่
ไม่ใส่ว่าล่ะครับเด้อผู้เบิ่งคลิปสิบ่วินกับหม้อง โอ้แม้กระทั่งสถานที่ปรินิพพานครับ
เปิดไฟครับ ไฟสว่าง
นี่ครับสถูป สถานที่ปรินิพพานนะมีการจุดประทีป โอ้มีการจุดประทีปอ้อมโอ้หลายเด้อ แสดงว่าเจ้าหน้าที่มาจุดเนาะ แสดงว่าเจ้าหน้าที่มาจุด โอ้เห็นแต่แสงแวบๆอยู่ไกลครับ อยู่ใน ศาลามโนทยานสถานที่ปรินิพพาน เปิดไฟสว่างครับ
ติดนิวาสนิวาสนิวาสถานนิวาสนิวาส
ครับ
ว่านิวาสถานนิวาส ในนิวาส วิหารมาจากบัว มาจากบัวที่ศักดิ์สิทธิ์
จุดเทียนกันเต็มครับ
ทีบนะครับ
ครับ สถูปปรินิพพานครับ ใน เห็นแต่ไฟแวบๆพูดครับอยู่ใน สถูปปรินิพพาน ตอนนี้ต้นไม้บังบ่เห็นครับมองบ่เห็น
โอ้บังสลาอยู่
ข้างหลังครับก็จะมี บ้านที่จุดไฟ ปะไปครับ
ที่ไผที่เล่าที่ตันอยู่ตอนนี้ทั้งทันนี่สว่าง ทางทันนี่สิสว่างทางนี้
ครับ มีไฟประดับไฟหน้าบ้าน เทียนโอ้ไต่เทียนเต็มหน้าบ้านเบิดครับ เทียนเต็มหน้าบ้านเบิด หม้องนี้พิพิธภัณฑ์ครับพิพิธภัณฑ์ ในพิพิธภัณฑ์นี่สิมีอิหยังน้อเราสิเข้าไปเบิ่งได้จั่งใดน้อ
บ่อยครับ
โซนนี้ค่อนข้างสิสงบครับบรรยากาศดีครับ บรรยากาศดียามเช้ายามแลงเป็นหน้ามาย่างเป็นตามาย่างเล่น เราก็มาย่างเล่นอยู่ประจำครับยามเช้ายามแลง
ต้นสุดอากาศ
โซนสูดอากาศครับโซนนี้ โซน สารวโนทยาน ต้นไม้ โซนนี้ค่อนข้างสิสงบครับ บ่ค่อยวุ่นวายปานใด ไปทางพู้นก็เป็นตลาด ตลาดใหญ่ เอาละครับคลิปนี้กะ พาท่องยุทธภพ ท่องราตรี เมืองกุสินาราย่ำคืนในเทศกาลดิวาลี Happy ดิวาลี หรือว่าถ้าเป็นของฝรั่งก็สิเป็น ฮาโลวีน ฮาโลวีนมื้อนี้เขาเจ้าก็สิแต่งผีเนาะฝรั่งเนาะแต่งตัวเป็นผีออกอาละวาดมื้อนี้ผีที่ออกอาละวาดของฝรั่ง แต่ว่าของอินเดียก็สิเป็นดิวาลี เป็นเทศกาลไต่ประทีป จุดเทียนเต็มหมดทั้งน้ำหนาบ้านน้ำ สถานที่ต่างๆมีการจัดซุ้มบูชาพระแม่ลักษมี กับพระพิฆเนศ
นี่มาถึงแล้
มาถึงวัดแล้วครับขี่รถ
ว
รอบเมืองขี่รถอ้อม กลับมาถึงวัดเรียบร้อยครับ นี่ครับ ขี่รถสามล้อ ขี่รถสามล้ออันนี้คุณแม่ๆนะครับ คุณแม่ๆเป็นยังไงเนาะขี่รถสามล้อตื่นเต้นบ่ได้ท่องราตรียามคืน ไปท่องราตรีสรุปว่ามีหยังบ่นี่ เป็นยังไงบ่นี่ ฮะ ม่วน เดี๋ยวต้องไปขี่ต้องไปท่องยุทธต้องไปขี่ที่ พาราณสีม่วนกว่านี้
มาตายี
ม่วนกว่านี้
มาตายีมาตายีให้เราไป
เอาครับเจอกัน คลิปต่อๆไปครับผมสิพาไปเบิ้งอิหยังสิพาไปชมอิหยังกะเบิ้งคลิปต่อไปครับผม